สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องพามามื้อนี้พามาเที่ยวเวียงจันทน์นะครับบ้าน อ่า พี่น้องสปปลาวเด้อครับนะครับสิพาย่างมาเบิ่งบขสบ้านเพิ่นนะครับนะครับ นะครับ ขึ้นรถนะครับหม้องขึ้นรถก็คืออยู่หม้องนี้นะครับพอลงรถแล้วก็ อาจจะพาย่างชมจากเขานะครับ ย่างชมจากเขานะครับนะครับ ครับอันนี้ก็สิเป็นบขสบ้านเพิ่นนะครับอยู่ นะครับย่างชมมานำกันเด้อครับ ตอนนี้เราก็มาตามหม้องขึ้นรถนะครับ นี่เป็นคิวรถนะครับรถที่มาจอดหม้องนี้นะครับเขาสิกลับบ้านเพิ่นตรงนี้นะครับ
โอ้เพิ่นสร้างแล้วแล้วก็เป็นห้าง
นะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็น นี่คือคิวรถบ้านเพิ่นนะครับเขาอย่าทางช่องอาจจะพามาเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นรถสายอุดรเวียงจันทน์นะครับเขาก็สามารถ ถ้ามาจากอุดรน่ะ เขาก็ขึ้นรถตัวคันนี้ก็ได้นะครับ นะครับ พาย่างชมเลยนะครับ วันนี้พาชมบขสนะครับบขส ครับเราชมกันรอบๆเลยนะครับ ครับเขาก็มาขึ้นรถตรงนี้นะครับเขาก็มาซื้อตั๋ว นะครับจะกลับบ้านนะครับถ้าเขามาจากทั้งคนเขาก็ขึ้นรถจาก จากตัวคันที่เขาขี่มานะครับออกจากด้านมานะครับเขาก็ติไล่เป็นชิปเป็นชิปมานะครับ ก็สิพายางเหรียญนะครับไปเรื่อยๆครับอย่างนี้ก็เขาว่าที่นี่ก็สิเป็นตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าเขาบ้านเพิ่นก็จะเป็นตลาดเช้าแต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นตลาด อ่าเวียงจันทน์นะครับเวียงหลวงนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาเขาเลี้ยวมาก็เห็นง่ายๆหรอกครับเห็นเห็นเห็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สิพายางเหรียญไปเรื่อยนะครับไปประตูชัยนะครับ ครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับนะครับเข้ามาเขาสิมองเห็นง่ายๆหรอกครับ ว่ารถก็สิจอดสิมีรถจอดหม้องหม้องลงเที่ยแรกนะครับ ตอนเราลงเราก็ย่างมาเลี้ยวเห็นง่ายๆครับบ่บ่ยากนะครับเราสิกลับบ้านเนาะครับ ถ้าเราก็ถามเพิ่นได้นะครับถามเพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นก็สิแนะนำอย่างดีนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับก็สิเบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ นะครับ ก็สิพาย่างเล่นไปนะครับเนี่ยครับเรามองเห็นง่ายๆเลยนะครับ เห็นป้ายเลยนะครับ พาย่างเล่นไปเที่ยวไปรับย่างไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วที่เป้าหมายเราคือประตูชัยนะครับ ย่างไปบ่ไกลเพิ่นว่าบ่ไกลนะครับ นี่ครับบ้านเพิ่นนะครับ อันนี้เพิ่นกำลังสิสร้างหยังก็บ่รู้นะครับ หม้องขึ้นรถบ่ครับหม้องทางนี้ครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับ ย่างเที่ยวชมครับ นะครับว่าย่างนี่พาย่างนี่ไปครับเป้าหมายเราคืออ่า ประตูชัยนะครับ ตรงนี้ก็บ่ว่าเพิ่นสิสร้างหยังนะครับอ่า ไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับ เบิ่งความงามนะครับ
หงเอ้ยมาในเครื่องหง
เราก็สิย่างไปเรื่อยๆนะครับย่างเที่ยวเที่ยวชมนะครับ เรื่อยๆนะครับ ถ้า ถ้าท่านใดสงสัยก็สามารถถามในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ พาย่างเล่นไปเรื่อยๆนะครับย่างชมไปเรื่อยๆครับ เป้าหมายก็คือประตูชัยนะครับ ย่างเล่นไปเรื่อยๆครับ เราบ่ขี่รถนะครับบ่ขี่รถก็สิย่างพาย่างเที่ยวเล่นนะครับเนี่ยครับ คือการเรามาเที่ยวตลาดเช้านะครับเพิ่นเป็นตลาดเช้า เนี่ยครับเพิ่นก็สิมีของขาย มีสินค้านะครับ คือฝั่งนั้นก็สิเป็นสงสัยก็สิเป็นห้างสรรพสินค้านะครับเพราะว่าเคยมาซื้อชุดนักเรียนให้ลูกอยู่นะครับ ผมเพิ่นสิขายสินค้าทางนั้นนะครับ นะครับ เพิ่นก็มี ครับ นะครับเบิ่งเอานะครับ ทางชมนำกันเลยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะครับอ่าคลิปเป็นคลิปเที่ยว เวียงจันทน์นะครับเที่ยวอ่า นะครับย่างไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายของเราคือ นะครับพาชมนะครับนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับ นะครับ นี่เป็นประเด็นตลาดเช้านะครับ เราก็สิย่างเที่ยวนำกันเดินเที่ยวนะครับอ่า ครับบ่ได้เดินรอบนะครับบ่ได้เดินบ่ได้เดินรอบนะครับอ่าเบิ่งเบิ่งเป็นบางส่วนนะครับ บางส่วน บ่ได้ย่างรอบนะครับนี่คือบ่ได้ย่างรอบนะครับ นี่ก็ตลาดบ้านเพิ่นนะครับตลาดเช้านะครับ อันนี้ก็สิมีตลาดย่างเข้าไปอีกนะครับ ย่างเข้าไปอีกตลาดทางในนะครับ นะครับย่างเข้าไปอีกแต่เรามาเดินเข้าไปนะครับบ่เข้าไปเพราะว่า มามื้อเดียวนะครับมามื้อเดียวก็ เราก็ เป้าหมายเราคือประตูชัยนะครับย่างเล่นไปเรื่อยๆ นะครับ ไปนำกันนะครับเพิ่นก็สิมีของขายนะครับ หลายๆอย่างนะครับตตลาดสด แล้วครับก็ ตลาดสดเราค่อยเข้าไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นขาย ประเภท ขนมเส้นแห้งขายจั่งซี้ล่ะครับ นะครับ ไปนำกันครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ทางช่องให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับคลิปนี้ข้ามมาเลยเด้อครับ มาหลายเที่ยแล้วครับ
อันนั้นมันอย่างน้อย
อืม อันนี้ก็สิเป็นตลาดสดนะครับนะครับ เดี๋ยวเราย่างเข้าไปเด้อครับ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ